สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมอ่าโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะพี่นะถ้าพี่ๆท่านใดอ่าซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนกันนะพี่นะช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวพี่นี่ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนกันบ้างครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมมาเริ่มเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อว่านรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเนี่ยเป็นพิมพ์วัดพระโคะนะพี่นะเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะอันเนี้ย เนี่ย เนี่ยเป็นเนื้อว่านนะครับผมนี่ นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่าจับคู่มาได้เลยนะพี่นะคู่ละสี่ร้อยบาทครับผมนี่ นี่ข้างหลังเป็น เจ ดี นะพี่นะนี่ นี่ เป็นแนวว่านนะพี่นะนี่ครับผม นี่ครับรายการที่หนึ่งครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนี่ยผมได้มาคู่กันนะเนี่ย รายการที่สองกับรายการที่สามนี่ เนี่ย แต่ข้างบนนี่ดูเขาจะมีตำหนิตรงนี้นะไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ยังไงนะเดี๋ยวดูองค์ที่สองกันก่อนนะครับผมนี่ผมแจ้งตำหนิไว้ก่อนนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้นะเนี่ย ผมได้มาแบบนี้เลยนะ ได้มาคู่กัน อันนี้จะเป็นหมายเลขสองนะครับผมเนี่ย นะครับหมายเลขสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขสามนี่ จะเป็นนี่จะมีก็มีเป็นตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย แต่เป็นร่องรอยเก่านะ น่าจะโดนมาอยู่แล้วนะ เนี่ย นี่ครับนี่ รายการที่สามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็น รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอครับผมนี่ นี่ครับ นี่จะเป็นพระซุ้มกอนะพี่นะรายการที่สี่ครับผม นี่ครับรายการที่สี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ห้านี่ จะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะนี่รายการที่ห้าครับผม นี่ครับรายการที่ห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเจ้าสัวเป็นเนื้อดินนะพี่นะนี่ เป็นเจ้าสัวเนื้อดินรายการที่หกครับผม นะครับ เป็นเจ้าสัวเนื้อดิน รายการที่หกครับผมรายการนี้ นะครับสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ด อันนี้เป็น พระผงรูปเหมือนอ่าสมเด็จพุทธจารย์โตนะพี่นะ เนี่ย เป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมรายการที่เจ็ดครับผมนี่ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผมเนี่ย ตรงนี้จะรายการที่แปดครับผม ครับรายการที่แปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้เป็นจะเป็นพระกุหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เนี่ยผม ได้มาแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เนี่ยลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะเนี่ยจะเป็นพระกุหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับนี่ แล้วเหมือนเขาจะเลี่ยม ไม่เงินก็ทองนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยคราบเทียนยังอยู่เลยนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ย นี่ครับผม อ่ารายการที่เก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบครับผมนี่ หมายเลขสิบเป็นปู่ทวด อ่าหลังหนังสือนะพี่นะเนี่ยเป็นปู่ทวดหลังหนังสือครับผมหมายเลขสิบครับผม นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ นี่ นะครับนี่ หมายเลขสิบครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ด อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่ออีนะเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะในในงานสร้างโรงเรียนพศ แปดสามแล้วเนี่ย เนี่ย นี่จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการนี้ จับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะแบ่งปันกันเหมือนเดิมจับคู่คู่ละสี่ร้อยบาทนะพี่นะถ้าองค์เดียวก็สามร้อยบาทพร้อมส่งครับผมนี่ เป็นเหรียญพระอุปชาอีนะเนี่ยหลวงพ่ออีครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่สิบสอง นี่ หลวงปู่ทวด รายการที่สิบสองนะพี่นะ นี่ นะครับหลวงพ่อทวดนะพี่นะนี่รายการที่ สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออี นี่รายการที่สิบสามได้ไหมนะนี่หลวง หลวงพ่ออีวัดสัตหีบปีสองห้าศูนย์แปดครับผม นี่ครับปีสองห้าศูนย์แปดนะพี่นะ นี่รายการที่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่เป็นสมเด็จคะแนน อ่าน่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะเป็นหลังศิวลีแต่อันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น <laughs> หลวงพ่ออะไรนะเนี่ยได้เป็นสมเด็จคะแนนมาหนึ่งองค์นะเนี่ย พร้อมเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับผม นี่เป็นสมเด็จคะแนนนะพี่นะ ข้างหลังเป็นพระศิวลีดูเนื้อหามวลสารนะพี่นะเนี่ย นะดู มวลสารนี่เพียบเลยนะครับผมเนี่ย ดูเนื้อหามวลสารครับผม แล้วก็เลี่ยมแบบว่าเนี่ยเลี่ยมมาบางๆแบบนี้นะเลี่ยมใช้งานเก่าๆนี่ รายการที่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีปีสองห้าหนึ่งแปดครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วพี่นะนี่ นี่ครับ นะครับวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีนะพี่นะปีสองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ครับ เหมือนจะมีโค้ดอยู่ตรง สิ่งนี้ด้วยนะพี่นะเนี่ย ตอกล้อเด็กไว้นะพี่นะเนี่ย นี่ หมายเลขสิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะพี่นะนี่ หมายเลขสิบหกพระธาตุพนม อ่าสองห้าหนึ่งเก้านี่ หมายเลขสิบหกครับผมเป็นเหรียญ พระธาตุพนมปี สองห้าหนึ่งเก้าครับผม นะครับ นะครับหมายเลขสิบหกครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จ หมายเลขสิบเจ็ด อันนี้เป็นหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะพี่น้าเนี่ย นี่หลวงพ่อปานคลองด่านนะ เป็นสมเด็จ นี่ปกติเจอแต่เสือแต่เขี้ยวเสือเจอแต่เหรียญนะอันนี้เป็นสมเด็จนะพี่นะนี่แล้วดูเนื้อหามวลสารนะ เนี่ยสวยๆเลยครับผมนี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะพี่นะ อ่ะ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ดูด้านหลังครับผมนี่เนื้อหามวลสารนี่นะ นี่ อะไรนะวัดมงคล ผมต้องดูก่อนนะ โพธาวาสหรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะถ้าดูเนื้อหามวลสารครับผมนี่ นี่ครับ นี่ ว่าน่าใช้นะพี่นะเนี่ยสมเด็จ นะครับนานๆจะเจอนะปกติก็เจอแต่เหรียญเจอแต่เขี้ยวอะไรอย่างงี้นะพี่นะนี่หมายเลขสิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผมมาแบ่งปันกันได้นะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หมายเลขสิบแปด นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม หมายเลขสิบแปดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขสิบเก้านี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่ ยันสามแถวครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพร อ่าจำไม่ผิดเป็นอนุสรณ์ร้อยปีวัดพิกุลทองปีสามห้านะองค์นี้ เป็นอนุสรณ์ร้อยปีวัดพิกุลทองปีสามห้านะเนี่ยดู คาปงคาแป้ง นี่ครับ นี่นี่ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆมานะเนี่ยดู ข้างหลังยันชัดเจนนะครับผมนี่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผมนี่ นี่ครับเป็นยันสามแถวนะเป็นพิมพ์พระประธานครับผมเนี่ย เป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานครับผม นี่แล้วพอ เลี่ยมมาแบบว่าดู หมายเลขที่ยี่สิบครับผมสามร้อยบาทครับผมมาแบ่งปันไปใช้งานได้นะพี่นะนี่รายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ด จับคู่มาได้เลยนะพี่นะอ่าจับคู่มาก็ คู่ละสี่ร้อยนะพี่นะถ้าองค์เดียวก็สามร้อยนะครับผมนี่ นี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง อ่า ปีสองห้าศูนย์สามหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็จดหมายเลขกันไว้ก่อนได้เลยนะพี่นะจับคู่มาได้เลยครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสอง อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก รอสอสองร้อยปีสองห้าสองห้านี่ รายการที่ยี่สิบสองครับผม หลวงปู่ดูวัดสแกครับผมนี่ครับ นี่รอสอสองร้อยนะพี่นะ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบสาม นะครับ ปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ยี่สิบสามครับผมรายการนี้ นะครับรายการที่ยี่สิบสามครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระพรหมอ่าหลวงปู่หมุน พระพรหมหลวงปู่หมุนรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมเนี่ยเป็นเหรียญพระพรหมหลวงปู่หมุน นะครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นพระปางห้ามสมุทรนี่รายการที่ยี่สิบห้า นี่รายการที่ยี่สิบห้านี้เป็น วัดเขามันสระบุรีนะ เนี่ย เป็นวัดเขามัน สระบุรีนะพี่นะเนี่ยเป็นพระปางห้ามสมุทรนะพี่นะ เนี่ย รายการที่ ยี่สิบห้าครับผมนี่รายการนี้ นี่ นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับผมสามร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ